กินเที่ยว around the world กินเที่ยว
ช่วงเฮียซงเล่งหงชวนชิม สนับสนุนโดย ระบบแก๊สรถยนต์อาร์ติเกอร์ แก๊สมาตรฐานทั้งระบบจบที่อาร์ติเกอร์ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรรสชาติดี มีประโยชน์ ราคาย่อมเยา หาซื้อได้ที่บิ๊กซีและโกลเด้นเพรสทุกสาขา เครื่องดื่มชาดอกคำฝอยชนิดซองแช่ ตราบ้านสมุนไพรรสชาติดี มีประโยชน์ มีจำหน่ายที่ท็อปบิ๊กซีและโกลเด้นเพรสทุกสาขา ภัตตาคารเล่งหงพระราม2และสุขุมวิท62ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วที่เปิดมากว่า 50 ปี
หลังจากที่ได้พายเรือกันแบบเมามันแล้วก็เดินทางชมความงามของหินงอกหินย้อยที่ถ้ำวังสวรรค์มาหลายชั่วโมงครับในช่วงนี้ครับเฮียซงเล่งหงครับจะขอพาแฟนๆเนี่ยนะครับมาพักรับประทานอาหารกันสักหน่อยครับและเมนูที่เฮียซงจะนำมา ให้ทานกันในวันนี้ครับเป็นเมนูที่รสชาติไม่ธรรมดาครับเริ่มที่เมนูแรกเลยครับกับเมนูกุ้งเต้นผัดต้นหอมครับเมนูนี้ครับรสชาติออกหวานๆครับเมื่อเขานำเอารสชาตินี้นะครับมาคลุกแล้วก็ผัดกับกุ้งเล็กๆนี่นะครับที่มีความกรุบกรอบจากการทอดผ่านน้ำมันแล้ว ทำให้เราเคี้ยวเพลินกันเลยทีเดียวล่ะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าเมนูง่ายๆแบบชาวบ้านจะมีรสชาติอร่อยอร่อยขนาดนี้ครับและต่อกันเลยครับกับเมนูหมูหมักย่างเสิร์ฟพร้อมกับแฮมครับ เมนูหมูหมักนี่นะครับรสชาติของเขาเข้มข้นมากครับดูได้จากสีสัน เรื่องรสชาตินี่นะครับก็ไม่ต้องพูดกันครับเพราะว่าเข้มข้นและก็สมหน้าตาเลยทีเดียวละครับพอได้นำมาทานกับข้าวสวยหรือข้าวเหนียวสักหน่อยนะครับมันจะทำให้รสชาติของเมนูนี้กลมกล่อมมากขึ้นเพราะว่าอะไรครับความเข้มของเมนูนี้พอมาเจอกับข้าวสวยหรือข้าวเหนียวมันทำให้มันอ่อนลงไปต่อด้วยอีกหนึ่งเมนูครับนั่นก็คือเมนูเห็ดหอมนึ่งซีอิ๊วครับ เป็นเมนูที่ง่ายๆนะครับแต่ขอบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยว่าวัตถุดิบของที่นี่ครับเห็ดหอมนี่มีความหอมและก็กรุบกรอบมากกว่าเห็ดหอมที่เราเคยทานอยู่ตามบ้านของเรานะครับพอมาบวกกับเจ้าซีอิ๊วที่เขาหมักกันเองเนี่ยทำให้รสชาติของอาหารจานนี้แม่ดูหน้าตาอาจจะบ้านๆแต่รสชาตินะครับใหญ่เกินบ้านจริงๆเลยครับแล้วก็มาต่อกันครับกับเมนูที่ผมชอบมากๆเลยครับเป็นเมนูฟองเต้าหู้ผัดพริกครับ แล้วก็มีใส่หมูมาสักหน่อยหนึ่งนะครับเมนูนี้ครับท่านผู้ชมเอาไปทำเองที่บ้านได้เลยนะครับฟองเต้าหู้นี้นะครับเขาจะนำไปลวกครับให้มันพอนิ่มแล้วก็นำมาสะเด็ดน้ำแล้วก็นำไปทอดกับน้ำมันนิดหน่อยครับแบบทานแล้วเนื้อฟองเต้าหู้เนี่ยครับจะเด้งเด้งครับพอเขานำมาผัดกับพริกแล้วก็หมูกับน้ำมันหอยนะครับแม่รสชาติเนี่ยโอ้โห อร่อยแฮมเลยล่ะครับ
กินเที่ยว around the world กินเที่ยว The world. ไปกินไปเที่ยว
มาเที่ยวทริปนี้กับกินเที่ยวอราวเดอะเวิลด์มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีมากเลยค่ะ แล้วก็สนุกค่ะ สนุกนะคะทางบริษัทและไคเกียซงก็พาไปเที่ยวให้ได้รู้จักหลาย ๆ ที่เลยนะคะ ได้รับความรู้ค่ะค่ะ อาหารอร่อย อิ่มทุกมื้อ
และการท่องเที่ยวของกินเที่ยวอราวเดอะเวิลด์วันนี้ครับก็หมดเวลาลงแล้วล่ะครับ ท่านผู้ชมครับสามารถติดตามชมการท่องเที่ยวในทริปกุ้ยหลินหยางซั่วได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลาเดิมนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับไดมอนด์ชายฮอลิเดย์ครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรดื่มดีมีประโยชน์ทั้ง2ชนิดนะครับหาซื้อได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยและซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศไทยครับทานส์วิวกอล์ฟคิดถึงกอล์ฟคิดถึงทานส์วิวธนิยะพาซ่าครับปิดท้ายด้วยภัตตาคารเล่งหงพระราม2และสุขุมวิท62ครับภัตตาคารของครอบครัวเฮียซงเองนะครับโดยเฉพาะที่สุขุมวิท62ครับ เราจัดเทศกาลเป็ดปักกิ่งจากราคา700 บาทเหลือเพียง480 บาทเท่านั้นทุกวัน 5 โมงเย็นถึงทุ่มครึ่งนะครับที่สำคัญครับใครมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะครับจัดวันเกิดนะครับเลี้ยงรับตำแหน่งหรือแม้แต่รับปริญญาหรือแม้แต่งานแต่งงานนะครับที่สุขุมวิท62เฮียซงกับครอบครัวแหมแผนกนี้ตอนนี้โตวันโตคืนใครมีงานก็โทรไปจองกันได้ครับ 023116155 ครับวันนี้กินเที่ยวอราวเดอะเวิลด์เที่ยวสนุกกินอร่อยหมดเวลาแล้วล่ะครับกลับมาพบกันใหม่กับเฮียซงเล่งหงได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนละครับ
กินเที่ยว around the world.